สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการมีประจำเดือน การปฏิสนธิ และการพัฒนาของไซโกตกันนะคะ คุณครูผู้สอนนางสาวจีรวรรณแก้วดวงผางหรือคุณครูลูกเกดค่ะ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ม สอง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบในร่างกายของมนุษย์ เรื่องการมีประจำเดือน การปฏิสนธิ และการพัฒนาของไซโกต ว หนึ่งจุดสอง ม สองทับสิบห้า อธิบายการตกไข่ การมีประจำเดือน การปฏิสนธิ และการพัฒนาของไซโกตจนคลอดเป็นทารก การมีประจำเดือน เพศหญิงนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีประจำเดือน เกิดขึ้นเป็นรอบๆ เรียกว่ารอบเดือน แต่ละรอบเดือนจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ โดยจะเริ่มนับวันแรกของการมีรอบเดือน เป็นวันที่หนึ่งของการมีประจำเดือน ในแต่ละรอบเดือนนะคะ จะมีประจำเดือนออกมาประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ ประจำเดือนที่ออกมาแต่ละรอบเดือนนะคะ ก็คือผนังมดลูกชั้นในที่หนาขึ้น ในระหว่างรอบเดือนที่หลุดลอกออกมาพร้อมกับเลือดทางช่องคลอดนะคะ ดังนั้นนะคะ การมีประจำเดือนนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงและผนังมดลูกในแต่ละรอบเดือนของเพศหญิงค่ะ โดยแต่ละรอบนะคะจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ นักเรียนนะคะอาจจะสงสัยว่า ประจำเดือนและรอบเดือนแตกต่างกันอย่างไร ประจำเดือนนะคะก็คือเนื้อเยื่อที่มีการหลุดลอกออกมาพร้อมกับเลือดทางช่องคลอด ส่วนรอบเดือนนะคะก็คือช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในการมีประจำเดือนหนึ่งครั้งค่ะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเพศหญิงนะคะ จะมีประจำเดือนอยู่ระหว่างวันที่หนึ่งถึงห้านะคะ โดยนักเรียนสังเกตว่ามันจะมีฮอร์โมนทั้งอีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะคะ ในระหว่างช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ทั้งสองฮอร์โมนนี้จะมีปริมาณที่ต่ำนะคะ แต่หลังจากวันที่ห้านะคะ ทั้งฮอร์โมนอีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะคะ จะค่อยๆสูงขึ้นนะคะ โดยฮอร์โมนอีสโตรเจนนะคะ จะสูงที่สุดในวันที่ สิบสี่ ของรอบเดือนนะคะ ก็คือวันตกไข่นะคะ ไข่นะคะจะตกทุกๆวันที่ สิบสี่ ของรอบเดือนนะคะ โดยไข่นะคะจะมีอายุอยู่ได้หนึ่งวันนะคะ เพื่อรอการปฏิสนธิจากอสุจิของเพศชายนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นะคะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และจะส่งผลให้ผนังมดลูกชั้นในนะคะ มีการหนาตัวมากขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ หรือตัวอ่อนนะคะ แต่ถ้า ไม่มีการปฏิสนธิระหว่างเซลล์ไข่และเซลล์อสุจินะคะ ฮอร์โมนทั้งสองชนิดนี้นะคะ จะค่อยๆลดต่ำลงนะคะ ส่งผลให้ผนังมดลูกนะคะ สลายตัวกลายเป็นประจำเดือนต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะ การมีประจำเดือนนะคะ จะมีรอบอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันโดยเฉลี่ยนะคะ แต่บางคนนะคะอาจจะ สามสิบ วันหรือ ยี่สิบเก้า วันก็ได้นะคะ ไม่ถือว่าผิดปกตินะคะ เนื่องจากขึ้นอยู่กับฮอร์โมนของแต่ละคนนะคะ ถ้านักเรียนยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ ฮอร์โมนของนักเรียนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สูงมากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ รอบเฉลี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับ ยี่สิบแปด วันก็ได้ แต่เมื่อนักเรียนเข้าสู่อายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะ ฮอร์โมนของนักเรียนก็จะเริ่มคงที่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ รอบเดือนโดยเฉลี่ยของนักเรียนก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะคะ โดยเราจะนับวันแรกของการมีประจำเดือนนะคะ เป็นวันที่หนึ่งนะคะ แล้วนับถัดไปอีก สิบสี่ วันก็จะเป็นวันที่ตกไข่นะคะ โดยเซลล์ไข่ของเพศหญิงนะคะ จะถูกสร้างที่ รังไข่นะคะ หลังจากนั้นก็ถูกส่งมาตามท่อนำไข่นะคะ ภายในท่อนำไข่นะคะ ก็จะมีเส้นขนเล็กๆ คอยช่วยพัดโบกให้ไข่เคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่นะคะ เพศหญิงนะคะจะสามารถสร้างไข่ได้เพียงเดือนละฟองเท่านั้นนะคะ ถ้าเดือนนี้สร้างข้างขวาแล้ว เดือนหน้าก็จะมาสร้างข้างซ้ายนะคะ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่าเพราะอะไรเราถึงปวดประจำเดือน ทำไมเพศหญิงถึงปวดประจำเดือนคะ การที่นักเรียนปวดประจำเดือนนะคะ ก็เกิดจากการบีบตัวและการคลายตัวของมดลูกนะคะ เพื่อไล่ประจำเดือนออกมานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีสถานการณ์นะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์กันนะคะ ก็คือจีซูนะคะ มีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอทุก ยี่สิบแปด วัน ถ้าจีซูมีประจำเดือนวันแรกคือวันที่ ห้า มกราคม จีซูจะตกไข่ครั้งต่อไปในวันที่เท่าไหร่คะ ในการตกไข่นะคะ เราจะนับวันแรกของการมีประจำเดือนคือ จีซูมีประจำเดือนวันที่ ห้า ใช่ไหมคะ เราจะนับเป็นวันแรกนะคะ แล้วให้นักเรียนนับต่อไปอีกกี่วันคะ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันจะเป็นวันตกไข่ โดยเราจะนับเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า นะคะ พร้อมแล้วนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ดังนั้นนะคะ จีซูจะตกไข่วันที่ สิบแปด มกราคมค่ะ การปฏิสนธิและการพัฒนาของไซโกต เพศหญิงและเพศชายนะคะ เมื่อมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ ผู้ชายนะคะจะหลั่งน้ำอสุจิออกมานะคะ ในน้ำอสุจินะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวอสุจิและน้ำหล่อเลี้ยงต่างๆนะคะ โดยในการหลั่งน้ำอสุจิแต่ละครั้งนะคะ ผู้ชายนะคะจะหลั่งอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ มิลลิลิตรนะคะ และจะมีจำนวนอสุจิเฉลี่ยประมาณ สามร้อย ล้านถึง ห้าร้อย ล้านตัวเลยนะคะ เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ อสุจินะคะจะเคลื่อนที่ไปยังมดลูกนะคะ แล้วก็จะไปหาเซลล์ไข่นะคะ เซลล์ไข่นะคะ สร้างจากอะไรคะนักเรียนจำได้ไหม เซลล์ไข่นะคะ สร้างจากรังไข่นะคะ แล้วก็จะเคลื่อนที่มายังท่อนำไข่นะคะ อสุจินะคะก็จะเคลื่อนที่เคลื่อนที่มาหาไข่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทั้งเซลล์ไข่และเซลล์อสุจิก็จะเกิดการปฏิสนธิกันนะคะ โดยนิวเคลียสของอสุจินะคะ จะเข้าไปรวมกับนิวเคลียสของเซลล์ไข่นะคะ เกิดเป็นเซลล์ที่เรียกว่าไซโกตนะคะ ไซโกตนะคะจะมีการแบ่งจำนวนเซลล์โดยเพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สอง จาก สอง เป็น สี่ จาก สี่ เป็น แปด และจะเพิ่มแบบทวีคูณไปเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า เอมบริโอ นะคะ เอมบริโอ นะคะจะเคลื่อนที่มาฝังตัวยังผนังมดลูกนะคะ ระยะเวลาในขั้นตอนทุกๆขั้นตอนที่ครูกล่าวมานี้นะคะ จะใช้ระยะเวลา ห้า วันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอการปฏิสนธิไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน เมื่อเพศหญิงและเพศชายมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ เพศชายจะหลั่งน้ำอสุจิออกมานะคะ แล้วตัวอสุจินะคะ ทั้ง สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านตัวก็จะเคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่นะคะ เมื่ออสุจิเคลื่อนที่ไปถึงเซลล์ไข่แล้วนะคะเอนไซม์ที่อยู่ในถุงอะโคโซมนะคะ จะถูกปล่อยออกมาเพื่อใช้สำหรับเจาะเยื่อหุ้มเซลล์ไข่ค่ะ อสุจินะคะจะเคลื่อนที่เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เซลล์ไข่จะปล่อยเอนไซม์ทำให้อสุจิตัวอื่นไม่สามารถเข้ามาได้อีกค่ะ เกิดการรวมตัวกันของนิวเคลียสอสุจิและนิวเคลียสของไข่นะคะ กลายเป็นไซโกตนะคะไซโกตจะแบ่งตัวจาก หนึ่ง เป็น สอง จาก สอง เป็น สี่ จาก สี่ เป็น แปด จาก แปด เป็น สิบหก นะคะ จนกลายเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า เอ็ม พี โอ และเคลื่อนที่ไปฝังตัวที่ผนังมดลูกค่ะ พัฒนาการของทารกในครรภ์ เอ็ม บริโอ นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายระยะ ขณะเดียวกันนะคะก็จะเคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่และฝังตัวบริเวณผนังมดลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในระยะที่ หนึ่ง เดือนนะคะ ตัวอ่อนนะคะหรือ เอ็ม บริโอ นะคะก็จะเริ่มมีหัวใจ สมองและไขสันหลังนะคะ เริ่มมีตา ปุ่มแขน ปุ่มขา หัวใจที่เจริญมากขึ้นนะคะ เดือนที่สองนะคะ อวัยวะต่างๆนะคะ จะมีการเจริญเป็นรูปร่างมากขึ้น เริ่มมีหู มีเพดานในช่องปาก เราจะเรียกระยะนี้ว่าระยะฟีตัสนะคะ ส่วนเดือนที่สามนะคะ จะเริ่มเห็นรอยนิ้วเท้านิ้วมือ สามารถกลืนของเหลวในถุงน้ำคร่ำได้นะคะ จะมีระบบขับถ่ายที่เจริญขึ้น เริ่มมีการเคลื่อนไหวของแขนและขา มีอวัยวะที่ใช้ในการหายใจเกิดขึ้นค่ะ ในเดือนที่สี่นะคะ จะเริ่มมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะคะ และมีการเจริญเติบโตของกระดูกแข็งค่ะ ในระยะเดือนที่ห้าถึงเดือนที่เก้านะคะ จะมีการเจริญเติบโตที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆนะคะ ระบบประสาท แล้วก็จะมีไขเคลือบบริเวณตามตัวด้วยค่ะ ในท้องของมารดานะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งส่วนที่เป็นน้ำคร่ำแล้วก็รกนะคะ ในน้ำคร่ำนะคะ ก็จะช่วยป้องกันอันตรายต่างๆนะคะ แล้วจะช่วยปรับอุณหภูมิในมดลูกให้เหมาะสมแก่ทารกในครรภ์ด้วยค่ะ ส่วนรกนะคะ ที่เป็นสายๆตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนเชื่อมต่อระหว่างแม่และทารกในครรภ์นะคะ รกนะคะเป็นทางผ่านสำหรับอาหารและอากาศของทารกจากแม่นะคะ เป็นส่วนที่ต่อจากมดลูกของแม่นะคะ มีหลอดเลือดจากแม่มาเลี้ยงนะคะ หลอดเลือดจากรกนะคะ จะเชื่อมต่อกับสายสะดือของทารกนะคะ ดังนั้นนะคะ รกจึงเป็นทางเข้าออกของอาหาร อากาศและของเสียของทารกค่ะ ในการตั้งครรภ์นะคะ โดยปกตินะคะ จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ เก้า เดือน หรือโดยเฉลี่ยประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ สัปดาห์นะคะ นับจากวันแรกที่มีประจำเดือนครั้งสุดท้ายค่ะ การเกิดแฝด การเกิดแฝดนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆ ก็คือแฝดแท้แล้วก็แฝดเทียมนะคะ แฝดแท้หรือแฝดร่วมไข่นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าร่วมไข่นะคะ ก็เกิดจากอสุจิหนึ่งเซลล์ แล้วก็เซลล์ไข่หนึ่งเซลล์นะคะ มาปฏิสนธิกันแล้วก็ได้เป็นอะไรคะ ไซโกตใช่ไหมคะ แต่ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วนะคะ ขณะที่กำลังเจริญไปเป็น เอ็ม บริโอ นะคะ จะมีการแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ และแยกตัวออกจากกันค่ะ โดยแฝดแท้หรือแฝดร่วมไข่นี่นะคะ จะมีเพศเดียวกัน หน้าตาที่เหมือนกัน มีหมู่เลือดเดียวกัน และมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันค่ะ เกิดจากเซลล์อสุจิหนึ่งเซลล์ แล้วก็เซลล์ไข่หนึ่งเซลล์มารวมตัวกันค่ะ ส่วนแฝดเทียมหรือแฝดต่างไข่นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องไข่คนละฟอง ดังนั้นนะคะ ก็จะเกิดจากอสุจิทั้งสองเซลล์ แล้วก็เซลล์ไข่ทั้งสองเซลล์นะคะ ก็มาปฏิสนธิกันนะคะ แล้วก็เกิดการแบ่งตัวนะคะ ก็ของไข่ของมันเลยนะคะ แฝดต่างไข่นะคะ จะมีเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ได้ มีหมู่เลือดเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ แต่จะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันนะคะ สาเหตุนะคะก็อาจจะเป็นเพราะไข่สุกพร้อมกันมากกว่าหนึ่งฟองในเดือนเดือนนั้นค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์แล้วตอบคำถามคุณนะคะ ก็คือเจนนี่นะคะมีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอทุก ยี่สิบแปด วัน ถ้าเจนนี่มีประจำเดือนวันแรกคือวันที่ เจ็ด มกราคม เจนนี่จะตกไข่ครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่คะ ให้นักเรียนพิมพ์คำตอบมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ถ้ามีส่วนไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ สามารถทักแชทหาคุณครูได้เลยนะคะ งานนักเรียนอย่าลืมทำกันนะคะ ทำบ้างยังยังดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ นักเรียน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ